โอเค สวัสดีนะคะ ผู้ชมทุกท่านกลับมากับแก้มอีกครั้งนะคะ และร้านคุณรุ่งรถสวยมีนบุรีค่ะ เนื่องจากว่าแก้มเนี่ยหายไปนานนะคะ เพราะว่าแก้มเนี่ยเปิดเทอมแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อ option ที่ดีและสิ่งที่ลูกค้าควรได้รับ และมีตัวเลือกมากมายให้ได้เลือกนะคะ แก้มยินดีที่จะนำเสนอเลยค่ะ เช่นวันนี้นะคะ แก้มจะมานำเสนอรถที่แบบว่าเป็นครอบครัวใหม่ ๆนะคะ เป็นแบบว่าเอ้ยเป็น new family กำลังมีครอบครัว มีความรักอยากไปเที่ยวนะคะ หรือว่าจะเป็นลูกค้าที่ อยากจะ ยังไงมีพื้นที่กว้างๆนะคะ อยากได้รถที่พื้นที่กว้างๆแอร์เย็นสบายฉ่ำๆนะคะ แก้มมีรถมาแนะนำค่ะ ก็คือคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Xpander นะคะ 1.5 GT ค่ะ ส่วนข้อมูลนั้นจะเป็นยังไงแก้มจะมาอธิบายรายละเอียดใน part ต่อไปกันเลยค่ะ
รถคันนี้นะคะมีชื่อว่า Mitsubishi Xpander 1.5 GT ค่ะ เป็นรถปี 2019 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ บอดี้ทรงรถนะคะ แล้วก็ไฟรถเป็นทรงสปอร์ตค่ะ ก็คือเป็นทรงโมเดิร์นสมัยใหม่นั่นเอง ส่วนภายในเบื้องต้นนะคะ มีเบาะถึง 7 ที่นั่งเลยทีเดียวนะคะ สามารถ บรรทุกคนได้เยอะมากๆ และบรรจุสัมภาระได้เยอะในระดับหนึ่งเลยค่ะ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการรถที่มีพื้นที่กว้างขวาง แล้วก็มีครอบครัวใหญ่นะคะ หรือว่าจะเป็นบุคคลที่มีสัมภาระมากมาย แต่ว่าต้องการรถราคาประหยัดค่ะ คันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลย ส่วนภายในจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
มาถึง part ที่ 3 กันแล้วนะคะ ก็คือ inner part กันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแก้มจะพาไปดูภายในกันเลยค่ะ แก้มจะพาทุกคนนะคะเข้ามาในรถกันเลย เปิดเข้ามาแล้วภายในนะคะก็คือ กว้างมากนะเนี่ยเดี๋ยวเราให้กล้องซูมเข้าไป ก็คือกว้างมากเห็นไหมแบบ spacious สุดๆนะคะ มาต่อมาแก้มจะรับบทเข้ามาเป็นนางขับรถนะ เข้ามานั่งขับแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือ start รถนะคะ เป็นระบบ keyless นะคะ ก็คือระบบที่ไม่มีกุญแจนะคะ เป็นแบบเป็น push start นะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นครอบหนังแท้นะคะ เป็นระบบ multi function นะคะ สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะคะ ส่วนจอนะคะ เป็นจอดิจิตอลนะคะ สามารถ touch screen ได้อะไรได้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แอร์แบ็ก2ลูก แล้วก็ภายในเนี่ยเป็นสีดำนะคะ ภายในก็คือสีดำล้วนเลยแบบ classical standard มากๆนะคะ ส่วนเบาะก็เป็นเบาะแท้จากโรงงานเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานมีแอร์ข้างหน้าด้วยเห็นไหมบอกเราว่าเย็นฉ่ำถึงขั้วโลกเหนือเวอร์ไปปะไม่เวอร์หรอก <laughs> แค่พูดความจริงก็พี่จ๋า โอเคนะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับภายในเดี๋ยวแก้มจะพามาดู overall ของรถคันนี้ใน part ต่อไป มาถึงภายนอก after part ของเรากันบ้างนะคะ มาเริ่มตั้งแต่ล้อแม็กกันเลย แม็กนะ